โอ้เครื่องบิน ไปมุ่งมุ่งมุ่ง แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ บินไปรับตา ถึงที่หมายปลายทางปลอดภัย เดี๋ยวเราจะไป เอากล้วยก่อน เมื่อวานไม่พร้อม เย็นนี้พร้อมละเนี่ยได้อุปกรณ์ละ เหตุที่เมื่อวานไม่พร้อมเพราะว่า ยังไม่มีอุปกรณ์ โอ้มีดนี้ขึ้นห้องว่ามีดทองประหลดนั่น ซื้อจาก คนบ้านข่อยได้นี่ เพิ่นมาขาย ฟันเหล็กโชว์ <laughs> เหล็กแป๊บใจจุบจุบเลยนะนี่ สองร้อยห้าสิบป่ะฮัน โอ้คนบ้านเดียวกัน ลดให้แน่ป่ะสันเอาเอาสองร้อยป่ะฮัน เลยได้ซื้อมาครับ เอาสองร้อยกับสองร้อย คนบ้านเดียวกันป่ะ เลยได้สองร้อยบาท ฮะเดี๋ยวเอากล้วยไปบวกอุกบ่มกันเด้อ ประชาเอ้ยคุณลุงคุณป้า มาเอากล้วย ไปอุกบ่ม โอ้ผัก ส้มปล่อยนี่ ได้เห็ดได้หอยมาเอาแกงนะนี่ยอดเขากำลังงามๆเลย สมุนไพรนะนี่ที่ปลูกไว้นี่ สมุนไพรทางยาเลยนะนี่ เห็นไหมยอดกำลังงามๆแล้วโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ซื้อเห็ดเฟืองมาแกงลำๆพลังก่อน วันนี้มีเมนูละยา ทำมีเมนูเด็ดให้กินละ เฮ้เด้อ เสียงนกเจ้าเจ้าเลย อันนี้เดี๋ยวค่อยฟัน เลี้ยงลูกเขาไว้ก่อน เอาไว้เป็นเชื้อ เป็นเชื้อพันธุ์ เป็นเชื้อเป็นพันธุ์ เดี๋ยวค่อยฟัน ฟันไม่ใช่มีปัญหา ปัญหาอยู่ที่เขายังไม่แก่ได้ที่ดกนั่นนี่ แถวนี้มีเชื้อเดียวต้นเดียวนี่เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เอากล้วยก่อนเด้อ ตาเอ้ยคุณลุงคุณป้าขอบคุณเด้อยังได้หน่อยหนึ่ง งวดหน้าซื้อไว้ เลขไหนก็ให้ได้เลยรางวัลที่หนึ่ง จะได้มีเงินทำบุญให้ ตอนนี้มาเอากล้วยไปก่อน กล้วยไปอุกบ่ม ถ้าจะเอาไป ถวายเป็นทานให้พร้อมกับมอบปัจจัยให้ เขาแล้วถวายกฐินให้เรียบร้อย เพื่อนคง ให้รางวัลตอนถวายพระกฐินให้แหละ ขอบคุณครับคุณลุงคุณป้าตลอดเจ้าปีชาคงได้บุญอานิสงส์แล้วเนาะ สื่อเซนเพิ่นเลยบอกหวยทดแทนมา ได้หน่อยนึง ข้างหน้าให้เป็นรางวัลที่หนึ่งเด้อคุณตาคุณยายเอ้ยสาธุ ขอให้รวยปังๆสักกรรมหน่อยทำบุญยิ่งใหญ่ให้นะ อ่า สวัสดี มานี่ลงมา มามามาหาข้าเร็ว หาข้ามาเร็ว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  โอ้ไม่ได้เจอกัน มา มาหาข้าเร็ว มาอืมเก่งเก่งเก่ง เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกิน ค่อยกินนะ